ตอนนี้เป็นเป็นไงบ้างครับพี่ทีมตอนนี้เกี่ยวกับการใช้เงินเป็นยังไงบ้าง
การใช้เงินไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างอย่างที่หลายๆสื่อหลายๆสำนักถามมาว่าเอ้ยแปดล้านเอาไปทำอะไรบ้างก็ซื้อบ้านหนึ่งหลัง
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่มีบ้านอยู่เนาะเมื่อตอนนั้นเช่าอยู่ก็ซื้อ
กี่ล้านครับพี่ทีม
หนึ่งล้านครับผมก็เป็น
อืม ก็จะเหลือเจ็ด
ก็หกกว่าหกกว่าก็ก็ก็จะมีใช้แบบซื้อยาบำรุงอะไรให้ตัวเองบ้างแล้วก็ให้คุณแม่บ้างอะไร
หกกว่า เหมือนพี่ดีขึ้นแต่คุณแม่ป่วย
ป่วย ป่วยกลับกันก็ตอนนี้คุณแม่ซีกขวาขยับไม่ได้ครับแต่ก็ตอนนี้สลับกันผมก็จะต้องเช็ดอึเช็ดฉี่ให้แม่เปลี่ยนแพมเพิร์สป้อนข้าวแม่ก็ได้รู้ซึ้งครับว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรักเราเท่ากับคุณพ่อคุณแม่ของเราเพราะฉะนั้นเราก็กลับไปดูแลท่านครับนี่ยังไม่ได้ครึ่งเลยไม่ได้เสี้ยวหนึ่งกับการที่พ่อแม่ดูแลเรามาตั้งแต่เล็กจนโต
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่าใช้จ่ายของคุณแม่ก็คืออยู่ในเงินที่ได้รับบริจาคมา
ค่าใช้จ่ายของคุณแม่ต้องบอกว่ารัฐบาลน่ะตั้งแต่คราวที่ทีป่วยเนาะของที่มีประกันสังคมของคุณแม่มีบัตรทองก็ดูแลดีมากอยู่แล้วครับผมของคุณแม่ก็จะมีแค่เรื่องของแพมเพิร์สแล้วก็ยาบำรุงต่างๆแค่นั้นเองครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม แต่ตอนก่อนหน้านี้พี่ทินเคยได้ยินข่าวของน้องเอมมี่เนาะที่เป็นเป็นแบบเหมือนคนช่วยคอย
ครับ
support เราแต่เขาตอนนี้เขาก็ลำบากในช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยได้มีการพูดคุยหรือติดต่อกันบ้างไหมครับพี่
ครับ อ๋อก็ไม่ได้ติดต่อเลยแต่ว่าทีก็ก็เวลาพี่ๆสื่อหลายๆที่ถามมาทีก็จะขอโทษ
อืม
อ่าน้องไปว่าไม่ได้ช่วยให้เหมาะสมเท่าที่ควรอะไรเงี้ยก็
อืม มันจะกลายเป็นแบบว่าเหมือนพี่ใจดำหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะใครใครหลายๆคนมอง
อืมก็หลายๆคนก็ถามว่าอย่างนั้นใจดำไปหรือเปล่านู่นนี่นี่นั้นอะไรเงี้ยก็คือจริงๆแล้วส่วนตัวทีเองทีไม่ใช่คนใจดำอะไรแต่ว่าก็ต่างคนต่างมีเหตุผลเนาะมีหน้าที่ของตัวเองทีก็ทำไปตามเหมาะตามควรแต่ว่าถ้าเผื่อว่าพี่เองทำอะไรให้น้องโกรธไม่สบายใจเสียใจพี่ต้องขอโทษน้องไว้ด้วยปีใหม่ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีงานเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
อืม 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 ตอนนี้มองหน้าพูดคุยกันได้ไหมครับพี่
ที่อะอยากอยากมองหน้าอยากพูดคุยผู้ใหญ่หลายท่านถามว่าถ้าเอามา featuring กันมาทำงานร่วมกันสัมภาษณ์ร่วมกันได้ไหมยินดีถ้าน้องให้โอกาสพี่
มีการโทรไปพูดคุยส่วนตัวไหมครับพี่
ไม่มีแต่ว่าเราไม่เคยบล็อกเฟซบล็อกไลน์กันนะยังยังเห็นกันอยู่เวลาน้องโพสต์นู่นนี่นี่นั้นอะไรทีก็เห็นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม มีวิธีแบบจะมีโอกาสแบบว่าทักไปหาน้องก่อนไหมเอ่ย
ก็อยากแต่ว่า <laughs> เอออยากอยากทักไปหาน้องแต่ว่าก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องจะว่าไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสขออนุญาตนะครับ
ค่ะ อืมผ่านสื่อตรงนี้ไปเลยไหมครับพี่
ผ่านตรงนี้เลยว่า
อืม
ว่าถ้ามีโอกาสพี่ก็อยากจะ พูดคุยทักทายน้องเหมือนเดิมบ้าง
อืม ค่ะมีการหยิบยื่นคิดว่าจะมีการหยิบยื่นอะไรให้น้องเพิ่มเติมไหมครับแต่ตอนนี้เหมือนว่าน้องกำลังท้องอยู่ด้วย
ครับ ก็ก็ตัวส่วนตัวทีเองเนาะไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคส่วนตัวทีเองตอนนี้กลับมาทำงานแล้ว
ค่ะ
ก็ถ้าทีได้ปีนี้เป็นปีที่ดีสัญญาณที่ดีผู้ใหญ่ให้โอกาสเยอะในการทำงานไม่ว่าจะเป็นหนังละครหรือว่าซีรีส์อะไรเงี้ยครับก็รายได้ส่วนตัวที่ทีได้มาปุ๊บเงี้ยก็ก็คิดไว้อยู่ในใจว่าน่าจะเผื่อเผื่อมีโอกาสได้เจอน้อง
อืม
ก็จะได้ตอบแทนน้องบ้างตามสมควร
แต่คิดว่าร่วมงานกันได้แน่นอน
แน่นอนครับสำหรับตัวทีนะ
อืม มีผู้ใหญ่เข้ามาแบบว่าเป็นคนกลางที่แบบว่าเชื่อมให้เราคุยกันบ้างไหมครับพี่
มีมีครับมีครับก็ถามมาว่าถ้าร่วมงานกับน้องได้ไหมหรือว่าไปเจอน้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทีตอบตรงนี้เลยได้ได้เลยครับถ้าถ้าน้อง ทีทีต้องบอกว่าถ้าน้องให้โอกาสพี่เงี้ยพี่ก็ยินดีครับ
อ่ะหนูถามตรงๆเลยตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่ครับพี่
หกกว่า
อืม
หกกว่าเพราะว่าซื้อบ้านไปหนึ่งล้านแล้วก็ใช้จ่ายอ่าใช้ใช้หนี้บ้างบางส่วน
บางส่วน
นะครับผมแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นก็จะคุยกับเจ้าหนี้บ้างหรือว่าคุยกับคนที่เกี่ยวข้องบ้างว่าทีอาจจะขอผ่อนชำระในการทำงานได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเพราะว่าเงินที่บริจาคมาเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจว่าปรึกษาทนายเนาะทนายก็บอกเขาบริจาคมาให้เราดูแลตัวเองไม่ได้บริจาคมาให้ใช้หนี้ส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้หนี้เนี่ยเราต้องเป็นการทำงานส่วนตัวแล้วก็ค่อยๆผ่อนไปดีไหมเพราะเราไม่ได้หนีไปไหนเรายังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่หน้าสื่อด้วยซ้ำครับ
อืม ค่ะ อืม ก็แปลว่าเงินที่ได้มาหกล้านเนี่ยคือใช้จ่ายในชีวิตประจำวันบางส่วน
แบบพอเพียงเพราะว่าทีเคยอดเคยจนเคยไม่มีจะกินแล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองหนึ่งต้องแบ่งกับคุณแม่ก็เมื่อสักครู่ก็ยังยังออกออกอีกห้องหนึ่งอยู่แล้วก็ยังร้องไห้อยู่เลยว่าเออเราเคยเจ็บเคยจนเคยจะตายแล้วเนี่ยเราต้องเก็บทุกบาททุกสตางค์ให้ได้มากจริงๆเก็บไว้ทำไมให้แม่เพราะว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนครับที่อยู่เงี้ยเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราชีวิต
อืม ค่ะ อืม
เราอาจจะตายวันตายพรุ่งหรือใครอาจจะตายก่อนกันก็ได้ครับให้ทำดีต่อกันไว้ดีกว่า
อาการที่เป็นอยู่ดีขึ้นหรือยังครับพี่ที่
ดีขึ้นหายหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นวัณโรคทับต่อมน้ำเหลืองหรือว่าอ่าเป็นตอนนี้เลยไม่เป็นหวัดเลยเพราะว่าเราเราออกกำลังกาย
แต่ไม่เป็นหวัดแต่ไม่ไม่เป็นหวัดแต่เป็นเป็นโควิดเหรอพี่
โควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระยะฟักตัวไม่ใช่ <laughs> ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นเนาะ
<laughs> ไม่เป็นเพราะว่าเราดูแลร่างกายดีเรารู้ว่าอ่าโควิด สิบเก้า กลัวฟ้าทะลายโจรใช่ไหมเราก็กินดักไปเลยทุกเช้าอย่างงี้ครับผม
ค่ะ อืมอ่าหนูถามนิดนึงมีข่าวมาบอกว่าพี่ติดผู้ชายเงินบางส่วนพี่ก็ยกให้ผู้ชายซะเยอะ
อ่าฮะ โอ้ยไม่มีเลยไม่มีเลยครับคือคือเมื่อก่อนติดแฟนจริงใช่ครับเขาช่วยดูแล
มีเปย์ไหมเอาตรง
<coughs> ไม่เคยเปย์ครับสาบานได้ไม่เคยเปย์เขาต่างหากต้องขอบคุณเขาด้วยแฟนคน
ๆเขาให้เงินเราด้วยเหรอ
แฟนคนเก่า ที่ไม่มีตังค์เมื่อก่อนเขาก็ไปหากู้หนี้ยืมสินมาฮะเลี้ยงดูทีกับแม่นะอันนี้บอกได้เลยไม่แล้วก็ไม่เคยให้เขาแล้วก็เขาก็เองก็เป็นคนดีมากไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย
อืม ค่ะ อืม
ครับผม
ตอนนี้เลิกกันแล้วครับพี่ได้ข่าวมา
ใช่ ไม่ได้เลิกห่างๆดีกว่าห่างๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเพราะว่า
อ่า มีปัญหาเรื่องมือที่สามหรือว่าเราเข้าเข้ากันไม่ได้แล้วหรืออยากจะแบบเลิกเปลี่ยนพัฒนาหาคนใหม่อะไรยังไงเอ่ย
พอเรากลับเข้ามาวงการบันเทิงเนี่ยเราก็เราก็โฟกัสที่งานอย่างเดียวประกอบกับตัวทีเองเนี่ยไม่
กลัวไหมคะว่าตอบแบบนี้กูจะมองหาว่าเป็นดารา
กลัวไหมไม่กลัวเพราะว่าเราไม่เคยทำตัวเป็นดาราเลยเราเดินดินกินข้าวแกงนั่งรถแท็กซี่แล้วรถเมล์ได้หมดครับ ก็ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับผมก็มาทำงานแล้วก็เลยไม่ค่อยได้กลับก็อาจจะกลับไปสักสองสามเดือนครั้งหนึ่งที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยครับผม
อืมแต่ก็ยังเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันได้
ใช่ยังคุยยังดูแลสุขทุกข์กันอยู่ครับผม
อืม มีการเปิดหัวใจให้กับคนใหม่มั้งไหมครับพี่
เปิดหัวใจมีเข้ามาเยอะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เราเหมือนกับว่าเข็ดแล้วเพราะว่า
อืม
ในในยามที่เราช่วงแรกก่อนล้มป่วยลงอ่ะเราเราเราลำบากจริงๆเราก็พบสัจธรรมว่า
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเราเลยนอกจากแม่อ่าฮะ
อืม กลัวไหมครับแบบตอนนี้พี่กำลังถือเงินหลายล้านกลัวเขาเขาจะเข้ามาปอกลอกเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม กลัวไหมไม่กลัวเพราะว่าเรา
เพราะเราให้อยู่แล้ว
มีไอ้นี่ <laughs> เพราะว่าเราให้ไปหมดแล้วบ้าเหรอไม่ใช่เรามีสมองเรามีสมองเราคิดเป็นเพราะว่าเราเคยอดอยากมาแล้ว
อืม อืม อาเห็นบอกว่าจะมีแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีมอบละครละครให้ตามเรื่องตามราวยังไงบ้างครับแพน
<laughs> ใช่แผนก็คือตอนนี้ที่ที่ on air อยู่ก็คือซีรีส์ Ghost Runner ค่ายเฮียนเรียนดักนะฮะก็ยังฉายอยู่บน
ค่ะ
LINE ที วี สอง ปีนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ทะลุล้านไปแล้วนะครับ แล้วก็ขายลิขสิทธิ์ไปนะครับ ฉายต่างประเทศหลายประเทศและ แล้วก็มีจ่อซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เลยผู้ใหญ่เนี่ยทางค่ายนาวาเอนเตอร์เทนเมนต์ก็เลยไว้วางใจให้ดูแลเด็กๆด้วย ในเรื่องของดารานักแสดงหางานให้เด็กๆด้วย แล้วก็ช่วยพี่องค์ พี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเนี่ยแหละครับพาน้องๆมาที่ทีวีพูลเนี่ย <laughs>
สุดท้ายนี้ยืนยันนิดนึงค่ะสรุปแล้วคือสามารถกลับไปคืนคืนดีกับเอมมี่ได้แน่นอน
ครับผมตัวทีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าน้องให้โอกาสขอโอกาสจากน้องจากแฟนคลับจาก พี่ๆใจดีด้วยนะครับ
โอเคค่ะ